ว้าว ว้าว snow snow ไปขึ้นรถลูก หิมะตกแล้วค่ะทุกคน หนาวมาก ว้าว <laughs> พ่อใจร้ายหิมะมาก อะไรก็ร้อน ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ว้าว จะมาพาพี่มาดูถุงมือ มันหนาวแล้วหิมะมาแล้วอันเดิมใส่ไม่ได้ให้น้อง แต่พี่ต้องได้ซื้อใหม่ ว้าว คนดีใจได้เล่น snow กำลังมาเยอะๆเห็นไหมทุกคนพื้นสีขาว
ใส่พี่ด้วย
บรรยากาศที่เมืองมูรา ป๊าป๊ายืนคุยกับเพื่อนอยู่ เย็นและหนาวมาก โอ้มีความสุข คือคนไม่เคยเห็นแต่จัดมิน ตื่นเต้นเหรอ นาน1 ปีไม่ได้สัมผัส snow ตื่นเต้นมาก
ไม่สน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  มึงอะสน
ฟีนอะไรก็
พัปป้า
กลอสเนอะโอ้ยเต็มเลย ไปรีบไป เนอะ ของมันต้องมียอจูลินทองพรูวายุลีน เสื้อกันฝนไปโรงเรียน
ป๊า
ได้ไหม
ได้
ได้ เอาไว้ใส่เล่น snow ป๊าป๊าบอก โอเค มีสีเขียว แล้วก็สีนี้
หนูไม่ชอบ
<laughs> ได้ของพี่ <laughs> หอบช่วยกันค่ะ บ้านนี้ไม่มีถุง ถ้าอยากได้ถุงจะต้องซื้อถุง ขาวหมดเลย ดูสิ ชีวิตฝรั่งน้อยเมืองหนาว เสื้อผ้าก็ต้องมีให้ครบทุกฤดูกาลค่ะทุกคน ถึงบ้านแล้วก็โยกโยก relax กันไปค่ะ <laughs> คักหลายร้านยายลัด <laughs> อะไรซะ คักหลายร้านยายลัดคักหลาย โอ้ยโอ้ย
ได้ จ้ะ
ลีลาอปูหัวไปแซงเงิน <laughs> ลิน มามาลิงอะดอกอะดอกเตอร์โซลาอีเงี้ยฟาอยู่ลินโฮไปอีแซงเงินพบลา No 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 คักหลายมาหน่อยเอ้ย